สวัสดีครับ ผมบอล จันทารามนะครับ วันนี้นะครับผมจะเดินทางไปที่ลาดพร้าวนะครับ เพื่อไปเช่าพระคำข้าวรุ่นสองนะครับ แต่เป็นพิมพ์ตื้นนะครับ มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ ส่งพระมาทางไลน์นะครับ พี่เขาก็ยินดีจะแบ่งปันให้นะครับ ผมก็ใช้เวลาในการเดินทางนะครับ จากนนทบุรีนะฮะไปลาดพร้าวนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวยังไงไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ไปครับ
Die Stadt ist voll, wir gehen raus. Doch heute sind wir nur auf uns fix.
สวัสดีครับ ดูแค่แบบแท้ก็พอแต่ดูจากภาพแท้อยู่แล้ว
ครับ
โอเค นี่เป็นพิมพ์ตื้นนะพี่นะ
อืม
ถ้าไม่ใช่พิมพ์ตื้นก็เล่นกันพันบวกลบครับ ตื้นก็คือหลังแบบ เนี่ยครับ จะแบบเนี้ย <laughs> คือตื้นนะฮะ ถ้าอย่างนี้ในกลุ่มก็เปิดกันอยู่หกเจ็ดร้อยครับ ถ้าเป็นพิมพ์พิมพ์ตื้นเงี้ยครับ
Die Stadt ist voll, wir gehen raus. Doch
น่าจะแท้ทุกองค์ครับพี่นะ
ใช่พี่ <laughs> อันนี้พระใครครับเนี่ย
อ๋อพระของพ่อครับ
อ๋อ แท้ทุกองค์ครับพี่
ใช่
แบบนี้ท่าพระจันทร์เยอะนะแบบนี้องค์ละห้าบาทสิบบาทเลย
อืม
แต่เลียนแบบ แต่ว่าอันนี้เป็นพระแท้นะครับ แต่เป็นพระพิมพ์ตื้นที่มีขายทั่วไปอะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจ่ายเลย ก็ตกลงกับพี่เขาไว้ที่หนึ่งหมื่นห้าร้อยเนาะ
ครับ
ถ้าพี่เอาไปให้ผมผมก็หมื่นหนึ่งพันอะ
อ๋อ
<laughs> ไกลเหมือนกันพี่หนึ่งชั่วโมงขับมา อ่าพี่นับดูก่อนครับ
อืมครบครับ
เรียบร้อยนะพี่นะ
เดี๋ยวผมเอาสององค์ให้ดูหน่อยว่ามันแท้หรือเปล่า
ได้ได้ได้
ไม่รู้แท้หรือเปล่า
มาผมดูให้ เป็นแท้นะพี่ แต่ว่าเป็นพระไม่สวย ดูยากเลย
ครับ
จะดูยากหน่อย อันนี้แท้ อันนี้ก็แท้ครับ แต่ว่าอันนี้เพียงแค่ว่าปัด ทำความสะอาดเนี่ย ก็เลยดูยากไม่เดิม
อืม
ว่ามาพี่อันนี้
แล้วอันนี้ผมเก็บไว้อยู่บูชาใช่
เอาเก็บไว้เอาเก็บไว้โอเค <laughs> แท้ครับแท้แขวนคอได้เลยอันนี้ แท้ดูง่ายแหละแต่ว่าถ้าคนไม่ได้ดูทุกวันอาจจะดูยากครับ
เพราะผมดูพี่มาจากช่อง YouTube นะ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ใช่ติดตามตลอด
ไม่ไม่ค่อยได้มีกำไรถ้าถ้าได้สวยพี่ถ้า
อืม
นี่อยากให้ผมให้ดูอ่าถ้าอย่างเงี้ยอันนี้ก็รุ่นสองที่ผมใช้อยู่
ไอเห็นเขาบอกมีฐานจุดอะไรที่พี่บอกองค์เท่าไหร่นะ รุ่นแรกปะ
รุ่นแรกอ่าจะผมให้ดูว่าตรงเนี้ย ถ้ามีตุ่มๆอย่างเงี้ยรุ่นสองดูง่ายเลย
อืม
รุ่นแรกก็คือ จะพิมพ์ลึกไปเลยครับพี่มีแค่สองสองแบบก็คือ บัวจุดเดียวกับบัวหลายจุด แต่อันเนี้ยเป็นรุ่นสองหมดเลยไม่มีบัวจุดบัว
นี่รุ่นสองเลยเนาะ
แต่บัวจุดกับบัวหลายจุดรุ่นสองก็มีครับแต่ว่าด้านหลังอ่ะจะไม่มีตุ่มแล้วก็ลึกกว่านี้ องค์บางกว่านี้หน่อย
อ๋อ
ตุ่มตรงนี้นะ
ครับ
ลองส่องดูองค์นี้ก็ได้ เนี่ยเห็นไหมของผมก็รุ่นสองแต่จะเป็นลึกหน่อย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยขายได้เป็นเป็นพัน
อืม
พันบวกลบอย่างเงี้ย หน้าหลังคมชัดไงครับ
ชัดทุกอย่าง
อันนี้ก็เรียกว่าพิมพ์ลึกครับพิมพ์ลึก สวยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวรอบหน้าติดต่อไปใหม่ครับ
<laughs> ได้ครับ
ได้
ไปเจออะไรพวกอ่ารูปหล่อพวกพระบูชาก็มีราคาครับ
ครับ
แพง หลักหมื่นหลักแสนก็มีนะพระหลวงพ่อ ลาดลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดใกล้กันไหม
รามซอยไหน
ไม่ไกลใช่ไหม เอ่อพี่แบ่งปันให้ผมไหมล่ะเดี๋ยวผมไปดูถ้าพี่แบ่งเพราะว่าผมมาลาดพร้าวพอดีเลย ครับกำลังมาเช่าพระ ใช่ผมอยู่ลาดพร้าวเนี่ยเดี๋ยวผมเช่าเสร็จตรงนี้แล้วก็ไปหาพี่เลย โอเคพี่ขอบคุณมากนะ
ถุงใหญ่ไปหน่อยครับ
มีอะไรก็ลองส่งมาลาดพร้าวผมมาเช่าบ่อยนะพระหลวงพ่อ
อืม
ผมเข้าใจว่าน่าจะไปบูชากันจากจากที่ซอยสายลมแน่เลย
นี่พี่ก็ไปเช่าต่อ
ใช่ครับ จริงๆมันไม่มันตั้งใจมาหาพี่คนเดียวแหละแต่ว่าบังเอิญว่าลูกค้าที่เขาโทรมาเมื่อกี้ อยู่รามคำแหงพอดี
อืมก็แวะไปนะพี่นะ
อืมบังเอิญมากเลย
จะได้ไม่เสียเวลา
เพราะผมปกติผมไม่รู้เขาอยู่ไหนด้วยเขาแค่ถามราคาว่าเช่าเท่าไหร่อะไรเงี้ย บังเอิญบังเอิญสงสัยหลวงพ่ออยากกลับด้วย
ไป
โอเคพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ผมก็ได้เช่าพระกับพี่ท่านแรกนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ พอดีว่า มีพี่อีกท่านหนึ่งนะครับนัดให้ไปดูพระนะครับ แถวแถวรามคำแหงนะฮะ ก็บังเอิญพอดีนะครับตอนแรกผมก็จะกลับแล้ว พี่ท่านนี้ก็ทักมานะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
Die Stadt ist voll, wir gehen raus.
Doch heute sind wir nur auf uns fixiert. Unsere Augen weichen sich nicht aus. Die Lippen warten auf das, was passiert. Schon viel zu lang.
ครับพี่ตอนนี้ถึงแล้วครับ
Lass das Warten, fang schon an.
ครับ ใช่ใช่ผมจอดรถตรงรถมาสด้าสีแดงครับ ใช่ใช่บ้านพี่ไหม
War das Zufall oder doch dein Plan?
สุด
Gewiss verbrenn ich
อ๋อผมผมมาตรงที่พี่ปักไว้แล้วครับ
passiert.
ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่า สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ส่งไปขายใครบ้างเนี่ยครับเนี่ย ก็ลองลองดูแล้วใช่ไหม
ไม่
ยังเลยอะ
น่าจะมีส่งไปคนหนึ่ง
อ๋อ
นานแล้วครับ
บังเอิญนั่นแหละบ้านอยู่แบบใกล้ๆด้วย ผมอยู่แถวนนท์นะใกล้ๆนครปฐมอ่ะ
โอ้โห
พอดี วิ่งมาซื้อพี่อีกคนพอดีนะฮะ บังเอิญอยู่ใกล้กันพอดี อย่างเงี้ยผมแบ่งบูชาให้คนประมาณเก้าร้อยพันหนึ่งครับ อันนี้ผมขอสักเจ็ดร้อยได้ไหม องค์ละเจ็ดร้อยได้ไหม
เอาไว้ก่อนได้พี่
ไว้ก่อนนะ
ตอนนั้น <laughs> เอาไว้ก่อนนะ
โอเคครับ แต่องค์นี้ไม่ได้องค์นี้อ่าไม่ไม่ไม่สมบูรณ์อันนี้ ชุดที่ผมตีราคาไว้ดีกว่า เท่าไหร่อ่ะที่ผมพูดไว้
ที่ตีไว้ตอนแรก
ผมพอจะได้ แต่มันมีมันมีองค์หนึ่งแตกไง
หมื่นถ้วนเนี่ยพี่ตอนแรกตีไว้
มันมีองค์หนึ่ง แตกลานไป อ๋อ ชุดแรกมีองค์นี้ด้วย ใช่ไหมองค์ดำๆอย่างเงี้ย โอ้ ก็ไหนองค์ชุดแรก อ๋อนี่ ชุดแรกหนึ่งหมื่น นี่องค์ เนี่ย ลานด้านหน้าด้านหลัง บางองค์บอกว่าอย่างเงี้ยผมว่าอาจจะออกเท่าทุนไง แต่บางองค์ก็ได้กำไรอย่างเงี้ยก็ถั่วๆไปเนาะ หนึ่งหมื่นได้ไหมครับ
นิดนึงได้ไหมพี่อ๋อนิดเดียวนิดเดียวเลยพี่พี่ว่ามาผมจบเลย
โอ้ ตึงเลยอ่ะ หมื่นหนึ่งร้อยอ่ะ นิดนึง เนาะมันตึงไปครับ
อ่าโอเคพี่
เนาะหมื่นหนึ่งร้อยอ่ะ
ผมจัดไป
อันอื่นไม่ออกไม่เป็นไรนะครับ ก็ผมเอาที่ที่พอบูชาได้
ถ้าตัวหนังสือเล็กอย่างเงี้ยพี่
เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนแรงอยู่นะ แต่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ลงใช่ไหม
ราคาตกแหละ เพราะว่าช่วงโควิดแรงๆ ช่วงแรกครับ ก็ขายกันแบบก็ได้กันทุกคนละ
ไฟเยอะใช่ไหมครับ
<laughs> ในกลุ่ม อย่างเงี้ยสัก พันหนึ่งอะซื้อ เพราะว่าช่วงนี้ออกกันไม่เกินพันสี่ ถ้าพันหนึ่งอะรับครับ เอาไหม
อืม
หรือเก็บก่อน อันนี้แล้วแล้วแต่พี่เลยนะ อันไหนผมเช่าได้
สิบสองได้ไหมพี่
พันสอง
สิบสองไปเลยพี่
อืม อ่าเดี๋ยวดูก่อนมีสนิมป่ะ
ผมว่าองค์นี้ไม่มี
พันสองเนาะ
ไม่มีนะพี่
อ่ะโอเคนะพันสองอ่ะ นี่ครับก็มีกำไรร้อยสองร้อยผมก็บูชาแล้วนะไม่ไม่ต้องไม่ต้องเยอะอะไร
แล้วแล้วอย่างอย่างนี้รับไหมครับ
มันแตกหมดเลยครับ ถ้าแกะก็คือแบบร่วงหมดเลย อืม ไม่รู้จะเช่ายังไงอย่างนี้ องค์ละสามได้ไหม ได้เนาะ
อะไรพี่ครับ
อ่า ก็ที่นะครับก็ก็เช่าไปนะครับ พระหังมากนะครับ แต่ว่าสตะสภาพแตกร้าวหมดเลยนะ ถ้าแกะก็คือแบบอันเนี้ยกระจายเลย อ่ะบวกบวกหกร้อย เอาเอาอันนี้แล้วกัน เอารุ่นห้าไว้รุ่นห้าหายากกว่า อันนี้รุ่นสี่รุ่นสี่สร้างเยอะ
อืม
อันนี้ก็รุ่นสี่หมดเลย อ่าดูง่ายเลย นี่รุ่นสอง สองเนาะ
โอเค
จบอ่ะ ก็เช่าเช่าได้ถ้าพี่เช่า อะไรเก็บไว้ก่อน อันนี้ไม่ทันนะ เดี๋ยวเลย ทั้งหมดก็เป็น หมื่นสองพันนะตรงนี้ หมื่นสองพัน อ่ะผมโอนให้ดีกว่า แบตจะหมดพอดีเลยเหลือสี่เปอร์เซ็นต์เลย อ่าเรียบร้อยครับพี่นะ อ่า
เจอแล้วครับ
อ่าเรียบร้อยครับ วันนี้ก็จบไป จริงๆจะกลับแล้วผมจะกลับพอดีเลย ทักมาพอดีเลย <laughs> กำลังจะกลับตอนแรก
ผมติดธุระต่อเช้า
กำลังจะกลับนนท์พอดี โอเคขอบคุณมากครับวันนี้นะครับ ครับครับครับ